สวัสดีครับ ทุกท่านที่เข้ามาฟังเรื่องราวสยองขวัญในค่ำคืนนี้ เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับตัวผมเอง มันเป็นประสบการณ์ที่ทำให้ผมรู้ว่า โลกที่เราเห็นไม่ได้มีแค่เราเท่านั้นที่อยู่ และบางทีเทคโนโลยีที่ใกล้ตัวเราที่สุดนี่แหละ คือประตูสู่โลกอีกใบ ผมชื่อนนท์ครับ เป็นคนที่ชอบถ่ายรูปวิวสวยๆ เก็บภาพบรรยากาศเก่าๆ โดยเฉพาะสถานที่ที่ดูมีเรื่องราว ยิ่งถ้าได้ไปที่เปลี่ยวๆ หรือสถานที่ประวัติศาสตร์นี่คือนิพพานเลย วันนั้นผมตัดสินใจขับรถออกไปนอกเมือง ไปยังหมู่บ้านเก่าแก่แห่งหนึ่งที่เล่าลือกันว่าเป็นหมู่บ้านอาถรรพ์ เพราะเคยมีเหตุการณ์ฆ่าล้างครัวเกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน ตั้งแต่ตอนนั้นก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่แล้ว ผมเดินทางไปถึงหมู่บ้านตอนบ่ายแก่ๆ อากาศเริ่มมืดครึ้มๆ เหมือนฝนจะตก บรรยากาศเงียบสงัดวังเวงมาก ต้นไม้ใหญ่ยืนต้นแผ่กิ่งก้านสาขา จนแสงแดดแทบส่องไม่ถึง พื้นดินเต็มไปด้วยใบไม้แห้งกรอบที่ส่งเสียงกรอบแกรบทุกย่างก้าวที่ผมเดินไป เสียงเดียวที่ได้ยินคือเสียงลมพัดวูบหวิว ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาจะถ่ายรูป แต่สังเกตเห็นว่าสัญญาณโทรศัพท์ของผมหายไป ขึ้นว่าไม่มีบริการ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ยังเต็มขีดอยู่เลย ผมเดินเข้าไปลึกขึ้นเรื่อยๆ ผ่านบ้านไม้เก่าๆที่ผุพังทรุดโทรม บางหลังก็เหลือแต่เสา บางหลังก็หลังคาพังลงมา ดูวังเวงน่ากลัวมากๆ ผมลองหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูอีกครั้ง หวังว่าสัญญาณจะกลับมา แต่สิ่งที่ปรากฏบนหน้าจอคือ ขีดสัญญาณที่ขึ้นมาเต็มเปี่ยม ทั้งๆที่ตรงนั้นมันไม่น่าจะมีสัญญาณเลยด้วยซ้ำ ผมงงมาก แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร คิดว่าคงเป็นความผิดพลาดของระบบ ทันใดนั้น โทรศัพท์ของผมก็สั่น มีสายเรียกเข้าจากเบอร์แปลกๆ เบอร์หนึ่งที่ไม่รู้จัก เบอร์นั้นขึ้นต้นด้วย 093 ผมกดรับสายด้วยความงงๆ ฮัลโหล ใครครับ ผมกรอกเสียงลงไป แต่สิ่งที่ได้ยินกลับไม่ใช่เสียงคน มันเป็นแค่เสียงซ่าๆ เหมือนสัญญาณไม่ดี หรือเสียงรบกวนคลื่นวิทยุ แล้วก็มีเสียงแผ่วๆ เหมือนเสียงคนกระซิบอยู่ในคลื่นซ่านั้น ผมพยายามตั้งใจฟัง แต่ก็จับใจความไม่ได้ ฮัลโหล ใครอะ ได้ยินไหมครับ ผมถามซ้ำไปอีกครั้ง คราวนี้เสียงซ่ายิ่งดังขึ้น แล้วก็มีเสียงเหมือนลมหายใจแผ่วๆ ดังปนเข้ามา พร้อมกับคำหนึ่งที่ฟังไม่ชัดเจนนัก แต่ผมมั่นใจว่าได้ยินว่า มา ผมเริ่มใจไม่ดี ขนลุกซู่ไปทั้งตัว ผมรีบกดวางสาย แล้วโทรศัพท์ก็สั่นอีกครั้ง เป็นเบอร์เดิม ผมไม่กล้ารับแล้ว เลยกดตัดสายทิ้งไป ผมรู้สึกไม่สบายใจเอามากๆ บรรยากาศรอบตัวเริ่มเย็นเยียบขึ้นมาอย่างน่าประหลาด ผมตัดสินใจจะเดินกลับ แต่ก็ยังอดไม่ได้ที่จะยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปเป็นครั้งสุดท้าย ผมเล็งกล้องไปที่บ้านไม้เก่าๆหลังหนึ่งที่ดูจะสมบูรณ์ที่สุด ผมกดชัตเตอร์ไปหนึ่งครั้ง แล้วเลื่อนดูรูปที่ถ่ายได้ ภาพแรกก็ปกติไม่มีอะไร แต่พอผมเลื่อนดูภาพที่สอง หัวใจผมแทบหยุดเต้น ในภาพที่สองนั้น ประตูบ้านไม้หลังนั้นถูกเปิดออกครึ่งหนึ่ง ทั้งๆที่ตอนที่ผมถ่ายมันยังปิดสนิทอยู่ และสิ่งที่น่าขนลุกที่สุดก็คือ เงา ตะคุ่มตะคุ่ม รูปร่างเหมือนคนกำลังยืนอยู่ตรงประตูบานนั้น เงาจางๆ ลางๆ แต่ผมเห็นมันได้ชัดเจนว่ามันคือเงาของคน ผมรีบเลื่อนกลับไปดูภาพแรกอีกครั้ง ประตูยังคงปิดสนิท ผมเลื่อนกลับมาดูภาพที่สองอีกครั้ง เงาและประตูที่เปิดก็ยังคงอยู่ที่เดิม ผมพยายามขยี้ตามองซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ภาพก็ไม่เปลี่ยน มือผมสั่นระริก ผมรีบเก็บโทรศัพท์ใส่กระเป๋ากางเกง แล้ววิ่งออกมาจากหมู่บ้านนั้นโดยไม่คิดชีวิต ผมวิ่งไม่คิดชีวิตจนกระทั่งกลับมาถึงรถ สตาร์ทรถแล้วเหยียบคันเร่งออกไปให้ไกลที่สุด ผมขับรถกลับบ้านด้วยความรู้สึกหวาดกลัวและสับสน ผมพยายามคิดว่าทั้งหมดมันเป็นแค่เรื่องบังเอิญ หรือผมอาจจะตาฝาดไปเอง แต่ภาพเงาตะคุ่มตะคุ่มตรงประตูบ้านหลังนั้น มันยังคงติดตาผมอยู่ตลอดเวลา เมื่อถึงบ้าน ผมรีบไขกุญแจเข้าไปในห้องทันที สิ่งแรกที่ผมทำคือชาร์จแบตโทรศัพท์ เพราะแบตมันลดลงอย่างรวดเร็วผิดปกติ หลังจากที่ผมวิ่งออกมาจากหมู่บ้านนั้น ผมวางโทรศัพท์ไว้บนโต๊ะข้างเตียง แล้วก็ไปอาบน้ำเพื่อให้จิตใจสงบลง พอล้มตัวลงนอนบนเตียง ผมก็หลับตาพยายามข่มตาให้หลับ แต่ในหัวก็ยังคงคิดถึงเรื่องที่เจอมา ทันใดนั้น โทรศัพท์ของผมก็สั่นขึ้นมาอีกครั้ง ผมลืมตาโพลงด้วยความตกใจ มันเป็นเบอร์เดิม เบอร์ 093 ที่โทรเข้ามาจากในหมู่บ้านร้าง ผมไม่กล้ารับ มันดึกมากแล้ว ผมกลัวว่าถ้าผมรับ ผมจะได้ยินอะไรบางอย่างที่ผมไม่อยากได้ยิน ผมกดตัดสายทิ้งไป แต่โทรศัพท์ก็ยังคงสั่นไม่หยุด สายแล้วสายเล่า ผมตัดสินใจปิดเครื่องโทรศัพท์ทันที หวังว่ามันจะหยุด แต่ผ่านไปไม่กี่วินาที หน้าจอโทรศัพท์ของผมก็สว่างขึ้นมาเอง แล้วก็มีเสียงสั่นเบาๆ ดังออกมาจากโทรศัพท์ ทั้งๆที่ผมปิดเครื่องไปแล้ว ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูด้วยมือที่สั่นเทา หน้าจอแสดงผลเป็นแค่สีดำสนิท แต่ผมมั่นใจว่าผมได้ยินเสียงสั่น และที่น่าขนลุกยิ่งกว่านั้นคือ ผมได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆ ลอดออกมาจากลำโพงโทรศัพท์ เสียงนั้นฟังดูเหมือนลมหายใจ และมีคำพูดที่ฟังไม่ชัดเจนอีกครั้ง คราวนี้มันฟังดูชัดขึ้นเล็กน้อย ผมได้ยินคำว่า ตาม มา ผมโยนโทรศัพท์ทิ้งไปจากมือทันทีด้วยความตกใจสุดขีด ผมรีบวิ่งไปเปิดไฟทั้งห้อง แล้วนั่งตัวสั่นอยู่บนเตียง หลังจากคืนนั้น ผมก็ไม่กล้าแตะโทรศัพท์เครื่องนั้นอีกเลย ผมเอาโทรศัพท์เครื่องนั้นไปใส่ไว้ในกล่องปิดตาย แล้วเก็บไว้ในตู้เก็บของที่บ้าน ไม่กล้าแม้แต่จะมองมันอีก แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ หลายวันผ่านไป ผมก็ยังคงได้ยินเสียงซ่าๆ แผ่วๆ ปนกับเสียงแปลกๆ อยู่รอบตัวผม บางทีก็มาจากทีวีที่ไม่ได้เปิด บางทีก็มาจากวิทยุ บางทีก็มาจากโทรศัพท์เครื่องใหม่ของผมเอง ราวกับว่าสัญญาณผีที่ผมได้รับในวันนั้น มันได้ตามผมกลับมาด้วย ผมตัดสินใจไปปรึกษาพระอาจารย์ที่ผมนับถือ ท่านฟังเรื่องราวของผมด้วยความตั้งใจ แล้วท่านก็ยิ้มอย่างอ่อนโยน โยม สิ่งที่โยมเจอมานั้น คือการสื่อสารของดวงวิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่ณสถานที่แห่งนั้น พวกเขายังคงติดอยู่ในบ่วงแห่งกรรม ไม่สามารถไปสู่สุคติได้ พวกเขาต้องการความช่วยเหลือ ต้องการให้มีคนรับรู้เรื่องราวของพวกเขา และบางทีพวกเขาก็แค่อยากจะสื่อสารกับโลกภายนอก แล้วทำไมต้องเป็นโทรศัพท์มือถือล่ะครับท่าน ผมถามด้วยความสงสัย โทรศัพท์มือถือนั้นเปรียบเสมือนสื่อกลางที่เชื่อมต่อผู้คนเข้าหากันโยม และบางทีมันก็สามารถเป็นสื่อกลางที่เชื่อมต่อโลกของเรากับโลกอีกใบได้เช่นกัน คลื่นสัญญาณต่างๆ ที่เรามองไม่เห็น อาจเป็นช่องทางให้พลังงานบางอย่างสามารถส่งผ่านเข้ามาได้ แล้วผมควรทำยังไงครับท่าน ผมถามด้วยความหวัง สิ่งสำคัญคือการแผ่เมตตาโยม จงอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณเหล่านั้น ขอให้พวกเขาไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้น และอย่าได้กลัวเลยโยม ความกลัวนั้นเป็นเพียงภาพลวงตา หากเรามีจิตที่ตั้งมั่นในความดีงาม สิ่งไม่ดีก็จะทำอะไรเราไม่ได้ ผมกลับบ้านมาทำตามที่พระอาจารย์บอก ผมเริ่มสวดมนต์แผ่เมตตาให้แก่ดวงวิญญาณในหมู่บ้านร้างแห่งนั้น และทุกดวงวิญญาณที่ผมเคยล่วงเกิน หรือที่กำลังได้รับความทุกข์ทรมาน แรกๆ ผมก็ยังคงได้ยินเสียงซ่าๆ และเสียงกระซิบอยู่บ้าง แต่ผมทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เสียงเหล่านั้นก็ค่อยๆ แผ่วเบาลง จนในที่สุดมันก็หายไปอย่างสิ้นเชิง ผมยังคงพกโทรศัพท์มือถือไปไหนมาไหนเหมือนเดิม แต่ประสบการณ์ครั้งนั้นทำให้ผมมองโทรศัพท์ของผมเปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่เพียงเครื่องมือสื่อสารอีกต่อไป แต่มันคือสิ่งเตือนใจว่า ในโลกนี้ยังมีสิ่งที่เรามองไม่เห็นอีกมากมาย และบางทีสิ่งที่เราคิดว่าทันสมัยที่สุด อาจจะเชื่อมโยงกับสิ่งที่เก่าแก่และเร้นลับที่สุดได้อย่างไม่น่าเชื่อ เรื่องราวของสัญญาณผี เสียงเรียกจากความตาย นี้เป็นอุทาหรณ์ให้เราทุกคนรู้ว่า สิ่งเร้นลับนั้นอยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิด และบางทีการรับรู้ถึงการมีอยู่ของพวกเขา อาจจะมาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึง อย่างเช่น เสียงโทรศัพท์ที่ดังขึ้นในยามวิกาลนั่นเองครับ
สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามาฟังเรื่องราวสยองขวัญในค่ำคืนนี้ ผมก้องครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ตรงที่ทำให้ผมไม่กล้าเชื่อใจระบบนำทาง GPS อีกเลย มันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้เอง และยังคงหลอกหลอนผมมาจนถึงทุกวันนี้ เรื่องของผมกับเพื่อนอีกสองคนที่ต้องไปเจอดีบนภูเขาแห่งหนึ่ง ในคืนที่ฝนตกหนัก พร้อมกับความจริงอันน่าขนลุกที่รออยู่ตอนท้าย เรื่องของผมกับเพื่อนอีกสองคน คือบอยกับต้น ตั้งใจจะไปเที่ยวเขาในจังหวัดกาญจนบุรีครับ เราอยากไปตั้งแคมป์ดูดาว ถ่ายรูปสวยๆ บรรยากาศชิลๆนั่นแหละครับ พวกเราออกเดินทางกันตอนบ่ายแก่ๆ กะว่าจะไปถึงที่หมายก่อนมืด เพราะจะได้กางเต็นท์กันสบายๆ แต่พอเราเข้าเขตจังหวัดกาญจนบุรีได้ไม่นาน ท้องฟ้าที่เคยสดใสก็เริ่มเปลี่ยนสี เมฆฝนตั้งเค้าดำทะมึน ลมพัดแรงขึ้นเรื่อยๆ ไม่นานฝนก็เทลงมาอย่างหนักราวกับฟ้ารั่ว ทัศนวิสัยแย่มาก จนผมต้องขับรถให้ช้าลง พวกเราเปิด GPS นำทางกันมาตลอดทางครับ เพื่อความชัวร์เพราะเส้นทางเข้าป่าบางช่วง มันค่อนข้างซับซ้อน พอฝนตกหนักแบบนี้ ถนนก็เริ่มมีน้ำท่วมขัง บางช่วงก็มีดินโคลนไหลลงมาทำให้การขับขี่ลำบากมากๆครับ เฮ้ยก้อง GPS มันพาเราไปทางไหนวะเนี่ย ทำไมมันยิ่งลึกเข้าไปในป่าแบบนี้วะ บอยที่นั่งข้างคนขับโผล่ขึ้นมา สีหน้าเริ่มไม่ดี ผมมองดูหน้าจอ GPS มันยังคงแสดงเส้นทางให้เราเลี้ยวเข้าไปในถนนลูกรัง ที่ดูเหมือนไม่ใช่เส้นทางปกติที่เราเคยเห็นจากรีวิวท่องเที่ยวเลยครับ สองข้างทางเต็มไปด้วยป่าทึบ ต้นไม้ใหญ่สูงเสียดฟ้า ลมพัดแรงจนต้นไม้ไหวเอ็นน่ากลัว ใจเย็นๆบอย สงสัยมันคงเป็นทางลัดแหละมั้ง GPS มันไม่น่าจะพาเราหลงหรอก ต้นที่นั่งอยู่เบาะหลัง พยายามพูดปลอบ แต่ดูจากน้ำเสียงก็รู้ว่าแกก็เริ่มไม่มั่นใจเหมือนกัน ผมตัดสินใจขับตาม GPS ไปเรื่อยๆครับ เพราะในใจก็คิดว่าคงเป็นทางลัดจริงๆ อย่างที่ต้นว่านั่นแหละ ยิ่งขับเข้าไปลึกเท่าไหร่ สัญญาณโทรศัพท์ของพวกเราก็ยิ่งอ่อนลงเรื่อยๆ จนในที่สุดก็หายไปเลยครับ ขึ้นว่าไม่มีบริการ ผมกับเพื่อนเริ่มใจไม่ดี แต่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว นอกจากขับต่อไปข้างหน้า ฝนยังคงเทลงมาอย่างไม่ขาดสาย ฟ้าผ่าเป็นระยะยาว บรรยากาศมืดมิด จนมองอะไรแทบไม่เห็น นอกจากไฟหน้ารถที่ส่องนำทางไปข้างหน้า ทันใดนั้น โทรศัพท์ของผมที่วางอยู่บนคอนโซลรถก็สว่างขึ้นมาเอง มันขึ้นว่ากำลังนำทาง ทั้งๆที่สัญญาณมันหายไปแล้ว และที่น่าขนลุกกว่านั้นคือ พิกัดบนแผนที่ GPS มันไม่ได้อยู่บนถนนที่เรากำลังขับอยู่ แต่มันชี้ไปยังจุดหนึ่งที่อยู่ลึกลงไปในหุบเขาข้างหน้าเรา ผมตกใจจนเกือบหักพวงมาลัยรถ เฮียโทรศัพท์กูเป็นอะไรวะเนี่ย สัญญาณไม่มีแล้วมันนำทางได้ไงวะ ผมตะโกนลั่น เฮ้ยก้อง ดูดิ มันโทรเข้า ต้นร้องเสียงหลง ชี้ไปที่โทรศัพท์ของผม บนหน้าจอโทรศัพท์ของผม มีสายเรียกเข้าจากเบอร์ที่ไม่รู้จักขึ้นโชว์อยู่ครับ ผมมองหน้าเพื่อนทั้งสองคน พวกเขาก็หน้าซีดเหมือนกัน ใครโทรมาวะเนี่ย สัญญาณไม่มีแล้วมันโทรได้ไง บอยถามเสียงสั่น ผมกดรับสายด้วยความงงๆปนกับความกลัว สิ่งที่ได้ยินกลับไม่ใช่เสียงคน มันเป็นแค่เสียงซ่าๆ เหมือนคลื่นแทรก หรือเสียงรบกวน แล้วก็มีเสียงแผ่วๆหวิวๆ เหมือนเสียงผู้หญิงร้องไห้อยู่ไกลๆ ผมพยายามตั้งใจฟัง แต่ก็จับใจความไม่ได้เลย ฮัลโหล ใครครับ ได้ยินไหมครับ ผมกรอกเสียงลงไป เสียงซ่ายิ่งดังขึ้น แล้วก็มีเสียงเหมือนลมหายใจกระซิบแผ่วๆดังปนเข้ามา พร้อมกับคำหนึ่งที่ฟังไม่ชัดเจนนัก แต่ผมมั่นใจว่าได้ยินว่า มา หา ผมรีบกดวางสายทันที มือผมสั่นไปหมด บอยกับต้นก็หน้าเซียดเผือด ตัวสั่นกันเป็นลูกนก พวกเราทั้งสามคนนั่งเงียบกริบอยู่ในรถ มีแต่เสียงฝนตกกระทบหลังคารถดังสนั่น มันต้องมีอะไรไม่ชอบมาเปล่าแล้ววะก้อง กูว่าเรากลับกันดีกว่า บอยพูดเสียงเครือ กลับตอนนี้มันก็มืดแล้วบอย ถนนก็เละแบบนี้ กลับกลับอันตรายกว่า ผมพยายามควบคุมสติ แม้ใจจะกลัวแทบขาด ผมตัดสินใจขับรถต่อไปข้างหน้าอย่างช้าๆ ช้ามากๆครับ เพราะถนนเริ่มลาดชัน และเป็นหลุมบ่อมากขึ้นเรื่อยๆ แสงไฟหน้ารถส่องไปข้างหน้าได้ไม่ไกลนัก ทันใดนั้น ไฟหน้ารถของผมก็ส่องไปเห็นอะไรบางอย่างที่อยู่กลางถนนข้างหน้าเรา มันเป็นผู้หญิงคนหนึ่งครับ ยืนอยู่กลางถนนท่ามกลางสายฝนที่เทกระหน่ำเสื้อผ้าของเธอเปียกปอน ร่างกายผอมซูบ ผมยาวกระเสริงปิดบังใบหน้า เธอหันหลังให้รถเรา ผมตกใจจนเบรกรถกระทันหัน เฮ้ย คน ใครวะเนี่ย มายืนอยู่กลางถนนแบบนี้ได้ไง ต้นร้องเสียงหลง ผมเปิดไฟสูงเพื่อให้เห็นชัดๆ แต่พอไฟส่องไปถึงตัวเธอ เธอก็หมุนตัวหันกลับมาหาเราช้าๆ ใบหน้าของเธอน่ากลัวมากครับ ซีดขาวเหมือนศพ ดวงตาเบิกโพลง มีเลือดไหลเป็นทางจากดวงตาลงมาที่แก้ม ปากของเธอยิ้มกว้าง แต่เป็นรอยยิ้มที่น่าขนลุก ไม่ใช่รอยยิ้มของคน เธอจ้องมองมาที่รถของเราด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความอาฆาตแค้น ผมเห็นภาพนั้นแล้วขนลุกไปทั้งตัว กรีด เสียงต้นกรีดร้องลั่นรถ ผมรีบเหยียบคันเร่งเพื่อขับรถหนี แต่ทันใดนั้นรถของผมก็ดับสนิท ทั้งที่ก่อนหน้านี้เครื่องยนต์ก็ปกติทุกอย่าง ผู้หญิงคนนั้นเริ่มเดินเข้ามาหาเราช้าๆ เดินช้าๆ แต่ทุกย่างก้าวของเธอดูเหมือนจะเร่งเร้าหัวใจพวกเราให้เต้นเร็วขึ้นเรื่อยๆ ผมพยายามสตาร์ทรถซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่มันก็เงียบสนิท มึง สตาร์ทสิ สตาร์ทสิโว้ย บอยร้องบอกเสียงดัง มือทุบเบาะรถ ผู้หญิงคนนั้นเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้ากระจกหน้ารถของเรา เธอยกมือขึ้นมาข้างหนึ่ง แล้วใช้เล็บยาวๆของเธอค่อยๆ กรีดลงไปบนกระจกหน้ารถช้าๆ เสียงเล็บครูดกับกระจกดังเสียดแทงไปถึงขั้วหัวใจ พวกเราทั้งสามคนเบียดกันอยู่ในรถ ตัวสั่นเทาด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ทันใดนั้นเอง โทรศัพท์ของผมที่วางอยู่บนคอนโซลรถก็สั่นขึ้นมาอีกครั้ง มันแสดงพิกัดที่อยู่ตรงหน้าเราพอดี แล้วก็มี เสียงผู้หญิงกรีดร้องโหยหวน ดังออกมาจากโทรศัพท์เสียงดังลั่น เสียงนั้นบาดลึกเข้าไปในโสตประสาท มันไม่ใช่เสียงซ่าๆหรือเสียงกระซิบอีกต่อไปแล้ว มันเป็นเสียงร้องที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความแค้น ทันทีที่เสียงกรีดร้องนั้นดังขึ้น ร่างของผู้หญิงตรงหน้าเราก็หายวับไปในความมืด รถของผมก็สตาร์ทติดขึ้นมาเองอย่างปาฏิหาริย์ไปโว้ย ผมตะโกนสุดเสียง เหยียบคันเร่งมิดไมล์ไม่คิดชีวิต ผมขับรถลงจากเขาอย่างบ้าคลั่ง โดยไม่สนใจถนนที่ลื่นและเต็มไปด้วยหลุมบ่อ พวกเราขับหนีออกมาจากป่ามรณะนั้นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
ท้องฟ้าเริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับฝนที่เริ่มซาลง พอขับพ้นเขตป่าออกมาได้ ผมก็จอดรถทันที พวกเราทั้งสามคนลงจากรถแล้วอ้วกแตกอ้วกแตนกันตรงนั้นเอง ด้วยความตื่นกลัวและอิ่มเอียนกับสิ่งที่เจอมา ต้น บอย พวกมึงโอเคไหมวะ ผมถามด้วยเสียงแหบพร่า โอเค โอเค แต่กูว่าไม่โอเค บอยพูดเสียงสั่น ผมว่าผมเห็นอะไรบางอย่างตอนที่หล่อนกรีดร้องนะก้อง ต้นพูดเสียงแผ่ว ใบหน้าซีดเผือด เห็นอะไรวะต้น ผมรีบถาม ต้นมองหน้าผมด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว เขาพูดว่า ตอนที่ผู้หญิงคนนั้นกรีดร้อง ผมเห็น ภาพมันซ้อนทับกัน แวบหนึ่ง ผมเห็น ผู้หญิงคนนั้นเป็น อดีตแฟนของบอย ผมกับบอยมองหน้ากันด้วยความตกใจ อดีตแฟนของบอยที่ต้นพูดถึงคือแพรครับ แพรเป็นแฟนเก่าบอยเมื่อหลายปีก่อน ที่บอยเลิกกับเธอไปแบบกระทันหัน เพราะไปมีคนใหม่ แพรเสียใจมาก จนเคยมีข่าวว่าเธอพยายามฆ่าตัวตาย แต่ก็ไม่สำเร็จ หลังจากนั้นแพรก็หายตัวไป ไม่มีใครรู้ข่าวคราวของเธออีกเลย บอยหน้าซีดเผือดกว่าเดิม เขาไม่พูดอะไร ได้แต่มองต้นตาค้าง ต้น มึงเห็นอะไรผิดพลาดหรือเปล่า ผมถาม ต้นส่ายหน้าช้าๆ ไม่ก้อง ผมมั่นใจ ผมเห็นหน้าเธอชัดเจน มันเป็นแพร ทันใดนั้นเอง โทรศัพท์ของบอยก็สั่นขึ้นมา ไม่ใช่สายเรียกเข้า แต่เป็นข้อความ SMS ที่ส่งมา พวกเรามองไปที่หน้าจอโทรศัพท์ของบอย ข้อความนั้นขึ้นว่า จากเบอร์ที่ไม่รู้จัก และเนื้อหาในข้อความนั้นมีเพียงสั้นๆ แต่กลับทำให้พวกเราขนลุกซู่ไปทั้งตัว ข้อความนั้นเขียนว่า จำได้ไหม คนที่แกทิ้งบนภูเขาแห่งนี้ บอยทรุดลงไปนั่งกับพื้นทันที ตัวสั่นเทิมด้วยความตกใจและหวาดกลัวที่สุด ผมกับต้นรีบเข้าไปประโคงเขาขึ้นมา หลังจากนั้นพวกเราก็รีบกลับบ้านทันที ผมแทบไม่ได้พูดอะไรกันเลยตลอดทางกลับบ้าน พอถึงบ้านพวกเราก็แยกย้ายกันไปพักผ่อน ด้วยความรู้สึกที่ยังคงหวาดผวา แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ 2-3 วันต่อมา ผมพยายามติดต่อบอย แต่ก็ติดต่อไม่ได้เลย โทรไปก็ไม่รับ ไปหาที่บ้านก็ไม่เจอ ผมกับต้นเริ่มเป็นห่วง จนกระทั่งมีข่าวร้ายที่สุดเข้ามา บอยเสียชีวิตแล้วครับ
เขาถูกพบเป็นศพอยู่บริเวณตีนเขาที่เราไปเจอเรื่องราวสยองขวัญในคืนนั้น สาเหตุการเสียชีวิตเจ้าหน้าที่ระบุว่าพลัดตกจากที่สูง ผมกับต้นช็อกมากกับข่าวนี้ พวกเราไปร่วมงานศพของบอย ด้วยความรู้สึกผิดและเสียใจที่สุดที่ไม่ได้อยู่ดูแลเพื่อนในคืนนั้น หลังจากงานศพ ผมกับต้นได้คุยกันถึงเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น และเราก็เริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวได้ทั้งหมด แพร อดีตแฟนของบอย ที่บอยทอดทิ้งไปอย่างไม่มีเยื่อใยเธอเสียใจมากจนตรอมใจ และสุดท้ายก็ตัดสินใจมาจบชีวิตลงบนภูเขาแห่งนั้น ซึ่งเป็นที่ที่บอยเคยพาเธอมาเที่ยวด้วยกันบ่อยๆ เธอกลายเป็นวิญญาณอาฆาตแค้นที่เฝ้ารอคอยการกลับมาของบอยมานานนับปี และในคืนที่เราไปเที่ยวเขา GPS ของผมที่นำทางเราไปในป่าแห่งนั้น ก็คงเป็นวิญญาณของแพรที่ใช้พลังงานบางอย่างของเธอ ควบคุมระบบ GPS และโทรศัพท์ เพื่อล่อให้บอยกลับไปหาเธอ เพื่อที่จะแก้แค้น และในที่สุดเธอก็ทำสำเร็จ เรื่องราวของพิกัดผีสิง วิญญาณหลอนกลางพายุนี้ เป็นอุทาหรณ์สอนใจผมว่า กรรมนั้นมีอยู่จริง และมันมักจะตามสนองในวันที่เราคาดไม่ถึงเสมอ ไม่ว่าจะนานแค่ไหน และบางทีสิ่งที่เราเคยทำผิดพลาดไว้ในอดีต อาจจะย้อนกลับมาหลอกหลอนเราในรูปแบบที่เราไม่เคยคิดฝันมาก่อน หวังว่าเรื่องนี้จะถูกใจคุณผู้ฟังช่อง TheGhoster กันนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องหลอนๆแบบนี้อีก สวัสดีครับ